หนุ่มถามในรายการโหนกระแสว่าแล้วน้องพรมีผู้ชายคนอื่นไม่มีหนูไม่มีหนูรักนายใหม่คนเดียวโอ้โกหกมาหน้าด้านๆเลยอีหนูเอ้ยแถไปเรื่อยแหละครับแต่ว่านางพรเนี่ยเหมือนถ้าผมเนี่ยฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของนางพรนะครับเธอเหมือนให้การภาคเสธนะครับคือปฏิเสธว่าหนูไม่รู้เรื่องด้วยเลยเรื่องฆ่าเรื่องแกงกันหนูไม่รู้เรื่องเลยแต่หนูยอมรับเรื่องชู้สาวแต่ถ้ามีหลักฐานหนูก็ยอมรับเอ้าถ้าหนูไม่ได้ทำจริงต้องบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องเลย และเรื่องที่น่าตกใจคือนางพรร้อนเป็นไฟไม่ใช่ร้อนเรื่องพยานหลักฐานครับเพื่อนของนายกิตเล่าให้ฟังว่านางพรนี่มั่วสุมโลกีมากไอ้ช่างกิตมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าโอ้โหไม่ไหวไม่หยุดความต้องการทางรุนแรง ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องความต้องการส่วนตัวเขาคนหิวข้าวเรื่อยมันก็กินเรื่อยมันไม่ได้เป็นพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีคนร้ายในคดีฆาตกรรมนี่ เพื่อนนายกิตให้การว่านายกิตบอกว่าพอเจอแล้วเนี่ยนายกิตเนี่ยตอนนั้นยังไม่โดนจับนะครับยังให้เงินนางพรไป 40,000 เพราะนางพรบอกไม่มีเงินทำศพผัวเลยเนี่ยโอ้โหหนูใจดำโหดร้ายมากนะฆ่าเขาแล้วยังมีหน้าไปช่วยจัดงานศพแล้วเอาเงินของฆาตกรเนี่ยมาจัดงานศพ
ความคืบหน้ากรณีคดีฆาตกรรมนายธนาสันต์ เตอั้นหรือว่านายใหม่นะคะท่านผู้ชมหนุ่มโรงงานที่ถูกฆาตกรรมโดยการยิงที่ศีรษะและมัดมือมัดเท้าก่อนที่จะนำศพนะคะไปทิ้งที่ข้างทางนั้นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนายก๊อตนายนนท์และนายยุทธนะคะเพื่อนสนิทของนายกิตและน้องพรเนี่ยซึ่งทำงานอยู่ที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่งร่วมกันนะคะได้มีการไปให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์แล้วก็พฤติกรรมของทั้งสองคนผ่านรายการโหนกระแสโดยได้ให้ข้อมูลนะคะว่านายกิตกับน้องพรเจอกันที่บริษัทขนส่งทำงานด้วยกันนะคะโดยนายกิตเป็นคนจีบน้องพรก่อนค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อนของนายกิตยังได้ให้ข้อมูลอีกนะคะว่านางสาวพรเนี่ยเคยบอกกับเพื่อนๆของนายกิตว่าพรท้องแล้วให้เตรียมเงินเอาไว้รับขวัญหลานนะคะโดยพรค่ะบอกว่าท้องหลังจากที่คบกับนายกิตประมาณ 3-4 เดือนถึงขั้นที่จะสั่งให้เพื่อนทำสติกเกอร์ชื่อลูกติดรถเลยนะคะก็คือน้องพรีมค่ะและนายกิตนะคะก็ถึงขั้นบอกกับเพื่อนว่ากลัวที่จะเสียน้องพรไปด้วยนะคะซึ่งวันที่น้องพรเข้ามาทำงานแรกๆเนี่ยเคยมีพนักงานในคลังสินค้าคนหนึ่งนะคะเข้ามาจีบน้องพรด้วยทำให้นายกิตบอกว่าไม่ชอบนะคะแล้วก็พอรู้ว่าน้องพรเลิกกับนายเอแล้วจึงมีการคุยกันในแชทไลน์นะคะว่ามีผัวไม่มีผลค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเพื่อนของนายกิตยืนยันว่าใน Facebook นายกิตเนี่ยไม่เคยลงรูปน้องพรเลยซึ่งหลังจากที่น้องพรคบหากับนายกิตนะคะก็มีการมาหาที่บ้านนายกิตเนี่ยทุกวันเลยทีเดียวโดยนายกิตนะคะก็ ถึงขั้นไปบ่นให้เพื่อนฟังด้วยนะคะว่าน้องพรเนี่ยเป็นคนที่มีเพศสัมพันธ์ที่ดุมากหรือว่าร้อนแรงมากนั่นเองซึ่งเพื่อนของนายกิตนะคะก็บอกว่าเคยเห็นน้องพรนุ่งผ้าขนหนูนะคะออกมาจากบ้านของนายกิตทุกวันค่ะก่อนที่จะกลับจากบ้านนายกิตนะคะประมาณ 5 โมงเย็นซึ่งบางวันนายกิตค่ะก็ไปที่บ้านน้องพรด้วยนอกจากนั้นนะคะนายกิตก็ยังเคยจับได้ว่าหลังจากที่น้องพรคบกับนายกิตแล้วเนี่ยก็เคยกลับไปคุยกับนายเออีกนะคะจนนายกิตกับนายเอต้องไปเคลียร์กันนะคะแต่ว่านายกิตไม่รู้เลยว่าน้องพรเนี่ยมีใหม่อีกคนนึงนอกจากนั้นนะคะหลังจากที่นายใหม่เสียชีวิตค่ะนายกิตนะคะยังเคยบอกกับเพื่อนอีกด้วยว่ามีการโอนเงิน 40,000 บาทนะคะที่ตัวเองเก็บเอาไว้รักษาตัวนะคะโอนไปให้กับน้องพรเพราะว่าเธอบอกว่าจะเอาไปจัดงานศพในใหม่ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองนะคะนั่นก็คือโจเรวัชกลิ่นเกษรท่านเรวัชนะคะได้วิเคราะห์เพิ่มเติมเผยว่าเรื่องที่น่าตกใจเลยก็คือน้องพรตอนนี้ร้อนเป็นไฟนะคะเพราะว่าเพื่อนของช่างกิจเนี่ยออกมาแฉว่านางพรนั้นมั่วสุมโลกีมากช่างกิจได้เล่าให้เพื่อนฟังว่าไม่ไหวไม่หยุดความต้องการทางเพศรุนแรงถ้าต้องการแบบนี้นายใหม่ตายจะอยู่กับช่างกิจไหวหรอเดี๋ยวก็ผอมตายแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีคนร้ายแต่ทำให้ทุกคนรู้ว่านางพูดไม่จริงโกหกหน้าด้านๆจนหลักฐานชัดเจนถึงได้รับขึ้นเรื่อยๆแถไปเรื่อยให้การภาคเศษคือปฏิเสธเรื่องที่รู้เห็นการฆาตกรรมแต่ยอมรับเรื่องชู้สาวแต่ถ้ามีหลักฐานหนูก็ยอมรับซึ่งถ้าไม่รู้จริงเนี่ยต้องปฏิเสธไปเลยแต่ดันหลุดปากพูดมาว่าถ้ามีหลักฐานก็ยอมรับท่านเรวัชนะคะถึงขั้นบอกว่าใจดำเกินไปค่ะหลังจากที่เกิดเรื่องนายกิจก็ยังได้มีการให้เงินนางพรไป 40,000 เพราะว่านางพรอ้างว่าไม่มีเงินทำศพผัวไม่มีส่วนรู้เห็นแต่รู้อยู่แล้วนะว่ารถคันก่อเหตุเนี่ยเป็นรถของนายกิจใจดำและโหดร้ายมากฆ่าเขาแล้วยังใช้เงินฆาตกรไปทำศพเขาอีก
และเรื่องที่น่าตกใจคือนางพรร้อนเป็นไฟไม่ใช่ร้อนเรื่องพยานหลักฐานครับเพื่อนของนายกิจเล่าให้ฟังว่านางพรนี่มั่วสุมโลกีมากไอ้ช่างกิจมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าโอ้โหไม่ไหวไม่หยุดความต้องการทางเพศรุนแรงแล้วคิดว่าถ้ามันต้องการอย่างเงี้ยถ้านายใหม่ตายแล้วเนี่ยมันจะใช้ชีวิตอยู่กับช่างกิจเหรอ ไอ้ช่างกิจเดี๋ยวก็แย่เดี๋ยวก็ผอมตายอ่ะเดี๋ยวก็ผอมตายนะครับประเด็นนี้มันเป็นเรื่องความต้องการส่วนตัวเขาคนหิวข้าวเรื่อยมันก็กินเรื่อยนะฮะมันไม่ได้เป็นพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีคนร้ายในคดีฆาตกรรมนี่นะแต่ว่ามันทำให้ ทุกท่านเนี่ยเห็นว่านางพูดไม่จริงไงคุณหนุ่มถามในรายการโหนกระแสว่าแล้วน้องพรมีผู้ชายคนอื่นไม่มีหนูไม่มีหนูรักนายใหม่คนเดียวโอ้มึงโกหกมาหน้าด้านๆเลยอีหนูเอ้ยพอจนแต้มไปคนก็บอกหนูคบกับ นายกิจเป็นเพื่อนกัน เขา take care ดูแลหนูเอ้ายังไม่บอกว่าเป็นผัวอีกนะครับถึงรับขึ้นเรื่อยๆจนแต้มแล้วนะครับแถไปเรื่อยแหละครับแต่ว่านางพรเนี่ยเหมือนถ้าผมเนี่ยฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของนางพรนะครับเธอเหมือนให้การภาคเศษนะครับคือปฏิเสธว่าหนูไม่รู้เรื่องด้วยเลยเรื่องฆ่าเรื่องแกงกันหนูไม่รู้เรื่องเลยแต่หนูยอมรับเรื่องชู้สาวแต่ถ้ามีหลักฐานหนูก็ยอมรับเอ้าถ้าหนูไม่ได้ทำจริงต้องบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยหนูดันไปหลุดปากพูดทิ้งติ่งอีกว่าถ้ามีหลักฐานหนูก็ยอมรับหนูก็ยอมรับเหมือนกับพฤติการคบผู้ชายหลายคนนะหนูค่อยๆยอมรับเพิ่มมาทีละคนทีละคนทีละคนนะครับหนูใจดำไปลูกน้องพรใจดำไปไอ้กิจก็ลักหัวปักหัวปั๊มเลยนะเพื่อนในกิจให้การว่าในกิจบอกว่าพอเจอศพแล้วเนี่ยในกิจเนี่ยตอนนั้นยังไม่โดนจับนะครับยังให้เงินนางพรไป 40,000 ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าในกิจเนี่ยให้เงินนางพรไป 40,000 เนี่ยเพราะนางพรบอกไม่มีเงินทำศพผัวเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถือว่าเป็นประโยชน์กับทางนางพรนะถ้าจริงนะครับถ้ามีการ โอนเงินจากนายกิจจริงหรือมีพยานรู้เห็นว่านายกิจเนี่ยเอาเงินให้นางพรเป็นค่าทำศพ 40,000 จริงเนี่ยนะครับจนกระทั่งเงินในตัวเหลือ 1,000 บาทเนี่ยแสดงว่านางพร อาจจะไม่ได้ร่วมรู้เห็น แต่ว่ามันมาหักล้างว่านางพรรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนางพรรู้อยู่แล้วครับว่ารถคันก่อเหตุนะมันเป็นรถของนายกิจแล้วคุณนะเป็นคนเอาคีย์การ์ดให้นายกิจเอ้า หนูตอบอามาซิว่าหนูไม่รู้เรื่องเหรอโอ้โหหนูใจดำโหดร้ายมากนะฆ่าเขาแล้วยังมีหน้าไปช่วยจัดงานศพแล้วเอาเงินของฆาตกรเนี่ยมาจัดงานศพ
ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆค่ะสรุปแล้วน้องพรมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสามีไหมจะพบพิรุธหรือว่าหลักฐานเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรก็ขอให้คดีนี้ถูกตัดสินออกมาอย่างยุติธรรมที่สุดค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ